โอ้โห เจอกับเทนทนถึกขนาดนี้แล้วอลิสตัวบอบบางจะไหวเหรอ ก็ไม่ไหวนะสิจ้าเปิดเกมมานางก็ถ่าย carry กับ mage ทีมเจ๊ก่อนจะเก็บ first blood ไปสวยๆซะอย่างนั้น แค่นั้นยังไม่สาแก่ใจนะทีมนั้นเนี่ยดูสิกรอบป้อมยังไม่ทันแตกเลยแต่นางก็ไล่ kill เจ๊รัวๆแต่ขอโทษที kill ไม่ได้จ้าฉันวิ่งไวหลังจากนั้นทีมของพวกเราทั้งสองก็แลกกันตีป้อมไปมาจนสุดท้ายเนี่ยพวกเราก็มาออกันอยู่ตรงกลาง ชัดเจนว่าตอนนี้ทีมฝั่งตรงข้ามกำลังพยายามจะ dive ป้อมกลางแน่นอน และช็อตนี้เนี่ยเจ๊ก็พลาดไปนิดที่ยืนล้ำหน้ามากไปหน่อย ก็เลยขิดไปเลยเป็นคนแรกวีโร่สบจังหวะกะจะเข้ามาล้วง mage ทีมเจ๊กลายเป็นว่า mage ทีมเจ๊ไปสวน mage ทีมเขาตายแทนแล้ววีโร่ก็เก็บ mage ทีมเจ๊ไป ส่วนปลาไหลที่มาจากเลนข้างก็เข้ามาเติมได้จังหวะและเก็บเทลไปได้ จากนั้นนางเทนก็สบโอกาสหาจังหวะวนเข้ามาแล้วก็พยายามจะไถ carry ทีมเจ๊แม่นาทีนี้สู้ชีวิตกันมากเลยนะ แต่ที่สู้ชีวิตที่สุดเห็นจะเป็นนางเทนจ้าหล่อนดูโดนขนาดนี้ไถเข้ามายังไม่ตายแถมยังไปเก็บไบรท์แทนได้โถน้องแสงลูกแม่ว่าที่น่าสงสารกว่าน้องแสงเห็นจะเป็นไวโอที่อุตส่าห์หนีเทนไปได้แล้วแต่กลับขิดเพราะถูก creep ยิงโหเจเชื่อว่านาทีนี้ carry ต้องกำหมัดแน่นแล้วแน่ๆโอเคหนูหลังจากที่โดนบุกมานานทีมว่าเจก็มีโอกาสได้ไปเอา Dark Slayer กับเขาบ้าง ซึ่งแม้ว่าในระหว่างที่ตี Dark กันอยู่นี้จะถูกทีมฝั่งตรงข้ามเข้ามาป่วนอยู่บ้างแต่ท้ายที่สุด Dark Slayer ตัวนี้ก็ตกเป็นของทีมเจ๊เสียดายอยู่หน่อยหนูที่ตรงนี้มาแลกมากับชีวิตของ mage ทีมเจ๊ด้วยความกะจะเข้าไปเติม fight แต่กลับถูกเทนไถตายไปแทน ดังนั้นพวกเจ๊ที่เหลือกันอยู่ 4 คนก็เลยรีบกลับบ่อมารีเลือดกันก่อน และอย่างที่เห็นใน minimap นั่นแหละจ้าหนูทีมฝั่งทางนู้นก็โถมกันเข้ามาดันป้อมกลางรัวๆอาทีนี้โรมมิ่งเตี้ยๆอย่างอลิจะทำอะไรได้นอกจากสาด skill พยายาม poke ตัดเลือดพวกเขาไปให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำจังหวะให้เพื่อนเข้าไปเปิด fight และช็อตนี้เองเทนที่ถูก poke ตัดเลือดจนเลือดเหลือน้อยเกินไปก็เลยต้องถอยทำให้ปลาไหลทีมเจ๊มีโอกาสสไลด์เข้าไปเปิด fight ก่อนที่ไบรท์จะเก็บวีโร่ไปได้ แล้วปลาไหลก็ตายด้วยมือของซิล ซึ่ง trade นี้มันใช้ได้เลยนะเพราะไวโอเก็บซิลไปได้ แถมเทลก็วิ่งหนีไม่พ้นน้องแสงทีมเจ๊อีกต่างหากและแล้วจากที่เมื่อครู่ ทีมของพวกเจ๊กำลังถูกพวกเขากดดันเลนกลางผลกลับกลายเป็นว่าด้วย fight ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ มาผนวกกับการที่ทีมเจ๊เพิ่งปล่อย Dark Slayer ที่ไปตีได้มา นั่นทำให้ทีมของพวกเจ๊มีโอกาสได้ไถป้อมกลางของพวกเขาเข้าไปยาวๆ จนไปถึงหน้าป้อมชั้นในสุดเลย และแม้ว่าซิลจะพยายามโถมเข้ามาแต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ท้ายสุดแล้วเขาก็เลยถูกทีมพวกเจ๊เก็บไป รวมไปถึงพวกเขายังสูญเสียป้อมกลางชั้นในด้วย อย่างไรก็ตามทีมพวกเจ๊กับพวกเขาเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถขึ้นบ้านใหญ่ใครได้ เกมจึงดำเนินมาถึงนาทีที่ God Slayer เกิดซึ่งในความที่ทั้งสองทีมเนี่ยคนอยู่กันครบสงครามแย่ง God ตรงนี้จึงต้องเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วหลังจากที่หยั่งเชิงกันอยู่นานปลาไหลทีมเจ๊ก็มีโอกาสได้สไลด์เข้าไปเปิด fight ด้านขวาช็อตนี้ขอให้หนูดู position ของการยืน fight ทั้งสองทีมนะ จะเห็นได้ว่าในขณะที่ทีมโมเจ๊โถมมาทางด้านขวาแล้ว carry ของทีมทางนู้นเพิ่งจะกลับเข้าไปเติม fight เองแน่นอนว่าเขาไปตอนที่ตลาดวายแล้วสุดท้ายก็เลยโดนเก็บไปหมดด้วยความที่แนวหลังทีมเจ๊ก็เหลือแค่ mage อย่างเดียวส่วน carry กับไบรท์นู่นไปบู๊อยู่ด้านหน้าซิลที่เข้ามาล้วงก็เลยเก็บไปได้แค่ mage ไม่สามารถเก็บตัวอื่นได้ถึงอย่างนั้นความสูญเสียก็พอสูสี ดังนั้นในจังหวะที่ทีมโมเจพยายามเอา God Slayer ทีมทางนู้นเขาก็พร้อมแล้วเหมือนกันก็เลยเกิด fight ตรงนี้ขึ้น ว่าน้องแสงป่าทีมเจก็สามารถแย่งเอา God Slayer มาได้ และแม้ว่านางจะจากไป แต่ปลาไหลก็เข้ามาเติมเกมแล้วรวมถึงเจแล้วก็ mage เนี่ยก็มาถึง ดังนั้นแล้ว fight ตรงนี้ทีมของพวกเจ๊จึงกลายเป็นฝ่ายได้เปรียบท้ายสุดแล้วทีมพวกเจ๊ก็เลยสามารถขึ้นบ้านใหญ่พวกเขาได้และก็เป็นฝ่าย victory ไปแบบสวยงามเฮ้อเจ๊เนี่ยก็โล่งใจเพราะทีแรกถูกนางเทนไล่ไถขนาดนี้ก็นึกว่าจะแพ้แล้วสุดท้ายก็กลับมาชนะได้ บอกตรงว่าโคตรดีใจเลยแก